คนสัตว์สิ่งของ แสวงหาความสุข ความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จของชีวิต เป็นอย่างอยู่อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ซึ่งเป็นไปตาม การบังคับควบคุมสั่งการ จากธรรมทั้งหมดที่ตั้งผังสำเร็จ อยู่ในตัว เราจึงต้อง สังเกตอย่างละเอียด เพื่อให้รู้ เห็น ถึงธรรมทั้งหมด ทั้งที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของธรรมทั้งหมด เพื่อให้ ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ให้เรา นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งเรา ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มาตลอดเวลาเป็นปกติ ในตัวคนสัตว์สิ่งของ แกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย ซึ่งเป็นตำแหน่ง ศูนย์กลางของร่างกาย เป็นเส้นทางไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้านนอกของแกนกลางเส้นทางสายกลาง ที่เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ มีธรรมทั้งหมด ซึ่งเป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เดินทางไหลเวียนตั้งผังสำเร็จ รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ความสุขความเจริญ ความสำเร็จของชีวิตเป็นอย่างอยู่ของคนสัตว์สิ่งของ สังเกตอย่างละเอียด เข้าสู่ตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นศูนย์รวมของแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด ของทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นตำแหน่งที่คนสัตว์สิ่งของทั้งหมด เชื่อมโยง เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่เกิดขึ้นใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา รวมกันเป็นกระแส เดินทางมาตามแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เส้นทางสายกลาง แกนกลาง เส้นทางสายกลางของคนสัตว์สิ่งของ มีการเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ในแต่ละจักรวาล เชื่อมโยงถึงกันทุกจักรวาล เส้นทางสายกลางที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา หล่อเลี้ยงประคับประคอง ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิต จึงค้นหาได้ไม่ยาก โดยหาได้จากตัวของเราเอง หาได้จากคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด จากทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หาได้ณตำแหน่ง แกนกลาง ของร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเรา สังเกตอย่างละเอียด ณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พวกเรา มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียนอยู่ในตัว ที่มาจาก ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลสเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นต่อเนื่องสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ทำให้เรามีทานศีลสมาธิที่เป็นปกติ มีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่มีกระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เดินทางไหลเวียน สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นร่างกายที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส เป็นปกติ ตลอดเวลา ทำให้รู้เห็น ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่ใช้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทาง ของการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ของธรรม ทุกธรรม เรานำมาประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก ณ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อรวบรวมประโยชน์ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ที่นำมาพัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ อย่างสมบูรณ์ เป็นปกติได้ตลอดเวลา การทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เรา ร่วมกันอดทน รักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยรุกเข้าหาธรรมกิเลส ทำให้เราเป็นชาวศิวิไล อยู่รวมกันเป็นชุมชนสังคม ชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ความไม่ประมาท ปลอดภัยให้กับชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา เพื่อทำงานหน้าที่อาชีพ ในการรักษารวบรวม ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา รักษาทานศีลสมาธิของเรา ให้เป็นปกติอยู่ตลอด กิเลสโลภโกรธหลง ทำให้ไม่มีทานศีลสมาธิที่ปกติ ดังตัวอย่างในจักรวาลมนุษย์ ที่มีคนสัตว์สิ่งของบางส่วน ที่ถูกหลอกลวงไม่ให้มีทานศีล สมาธิที่ปกติ ชีวิตเป็นยังอยู่ จึงไม่ได้ เป็นปกติของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นชีวิตที่โลภโกรธหลง ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ถูกกิเลสโลภโกรธหลง หลอกลวง ให้ร่างกาย รับเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส เพื่อเข้าทำร้ายทำลาย เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปเป็นธรรมกิเลส ยึดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไปเป็นของธรรมกิเลส ร่างกาย จึงเปลี่ยน จากลักษณะมหาบุรุษ ที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ เป็นคน สัตว์ สิ่งของ เปรตอสุรกายนรก โลกัน เป็นไปตามการสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ของกิเลส ที่หลอกลวง ให้รับกิเลส ตั้งผังสำเร็จอยู่ในตัว ความเป็นยังอยู่ที่เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่รู้ถึงต้นกำเนิดของตนเอง ไม่รู้ถึงการพัฒนาตนเอง ว่ามีเป้าหมาย ในการพัฒนาปรับปรุงให้เป็นอย่างไร ถูกหลอกลวงกิเลส ซึ่งกิเลสหลอกลวง ให้เป็นไปตามเป้าหมายผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวร เจ้าหนี้ลูกหนี้ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดภัยพิบัติ หลอกลวงให้ทำลาย ตัวเองซึ่งกันและกัน หลอกลวงว่าทำให้เกิดเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งทำให้กิเลส ได้ใช้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ตั้งผังสำเร็จไหลเวียน ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มากขึ้นไปเรื่อยๆ การหาทางออกจากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงอยู่ ในวงจรกระแสธรรมกิเลส ไม่สามารถ ที่จะหลุดออกจาก กระแสธรรมของกิเลส ถูกหลอกลวงให้อยู่ในวงจรของกิเลส การหยุดวิกฤต ปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ จึงไม่สามารถ ทำได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่รู้ ว่าการหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ทำได้ง่าย ได้ทันที โดยพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทน รักษารวบรวมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร โดยอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิด รับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่ของเรา เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ ไม่ถูกหลอกลวง จากกิเลส ให้เป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียนของกิเลส โลภโกรธหลง เราหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา มีทานศีลสมาธิที่ปกติ มีอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดจากการประคับประคอง คนสัตว์สิ่งของ ประคับประคองทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยการให้รับ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน พัฒนาชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา เจริญรุ่งเรือง ประสบสุขสำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นปกติ ตลอดเวลา ความเป็นยังอยู่ ของเรา ประคับประคองซึ่งกันและกัน ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เราคุ้นเคยอยู่ตลอด คุ้นเคยจากตัวเราเอง จากสมาชิก ในสังคม ในครอบครัว ในคนสัตว์สิ่งของทั้งหมด มีธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ซึ่งเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ณตำแหน่งแกนกลางของร่างกาย เราจึงสามารถหยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ทั้งหมด ได้อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายทันที อยู่ตลอดเวลา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลส ที่มีอยู่มาก รุนแรงมาก เป็นกิเลสใหม่ๆ ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นส่วนมาก กิเลสที่มีอยู่เดิม ในตัวของเราเป็นส่วนน้อย กิเลสที่มีอยู่เดิมส่วนน้อยในตัวของเรา ดึงดูดบ่อเกิดกับกิเลสส่วนใหญ่ ที่มาจากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมกิเลส ธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตำแหน่งศูนย์กลางอู่มหาสมุทร ของธรรมกิเลส ที่สร้างเลี้ยงรักษา รวบรวมธรรมกิเลสอยู่มาก เราจึงรับรู้ได้ถึงกิเลสที่มากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ที่มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการทำหน้าที่งานอาชีพของเรา ที่ก้าวหน้า สามารถขยายนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมสมบูรณ์ ไปยัง นิพพานธรรม ของกิเลสนิพพานธรรมอัพยากตาธรรมมา จึงทำให้เรารับรู้ได้ถึง ธรรมกิเลสที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายงานหน้าที่อาชีพของเรา ที่รุกเข้าหาธรรมกิเลส เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมดเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์